นี่ พี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ พี่มาจับฉันทำไม
มึง มึงฆ่ากูตายทั้งเป็น มึงรู้ไหม
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย เราสองคนตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราสองคนจะต่างคนต่างอยู่ ถ้าพี่อยากมากพี่ก็ไปซื้อกินสิเงินพี่มีตั้งเยอะแยะ
แล้วใครมันจะกล้านอนกับกู เพราะกูติดเอดจากมึง มึงได้ยินไหม กูเป็นเอดเพราะมึง
เป็นไงบ้างครับน้องนุ้ยไหวไหม
ไหวสิคะพี่เดีย พี่เดียคะ คืนนี้หนูขอไปค้างที่ห้องพี่ได้ไหมคะ
ได้สิแต่ มีเพื่อนพี่อีกสามคนนะน้องนุ้ยจะไหวเหรอ
ไหวสิคะ หนูอะไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ
มามาเชิญเชิญเชิญ
กูว่า เราสามสี่คน ไปต่อกันที่ห้องกันดีกว่ากูไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ ไม่นะ พี่อย่ามาพูดมั่วๆใส่ร้ายฉันนะ เป็นเพราะพี่นั่นแหละ พี่ไปเอากับผู้หญิงคนอื่น ก่อนที่พี่จะมาเอากับฉัน พี่ก็ไปซื้อกินกับคนอื่นไปทั่ว พี่เป็นคนไปติดมาจากคนอื่น ไม่ใช่ฉัน
มึงอย่ามาพูด กูจะไปติดจากผู้หญิงคนอื่นได้ไง ในเมื่อกูเอากับผู้หญิงพวกนั้น กูป้องกันตลอดกูใส่ถุงตลอด กูไม่เคยปล่อยตัวขนาดนั้น มีมึงคนเดียว ที่กูไว้ใจและเชื่อใจ แต่กูไม่เชื่อเลย ว่ามึงจะเอาโรคเอดส์เนี่ยมาหากู
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ
มึงเอาไปดู มึงแหกตาดู ชีวิตกู ที่กูป่วยไม่หายตลอดเวลา ก็เพราะว่ามึงเอาเชื้อเอดส์เนี่ยมาติดให้กูไง
ไม่จริง ไม่จริง พี่อย่ามาโทษแต่ฉันนะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะพี่ พี่นั่นแหละที่เอาไม่เลือก ฉันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
นุ้ย
หยุด พี่หุบปากไปเลยนะ ที่เรื่องทั้งหมดมันเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะว่าพี่ทำตัวของพี่เอง ถ้าพี่อยากมีชีวิตอยู่ต่อพี่ก็ไปหาหมอรักษาซะ แล้วพี่ก็อย่ามายุ่งกับฉันอีก ไป
มึงหนีไปเลยนะ แล้วมึงก็อย่าคิด มึงจะหนีกูพ้น มึงทำให้ชีวิตกูพัง ชีวิตมึงก็ต้องพังเหมือนกู โถ่
พ่อหนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวที่กินเหลือป้าขอกินต่อได้ไหม ป้าไม่ได้กินอะไรมาสองวันแล้วขอป้ากินต่อเถอะนะ
ป้าคะ เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะหนูก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูสั่งถ้วยใหม่ให้
จ้ะขอบใจมากนะหนูหนูช่างเป็นคนดีจริงๆเลย
ไปเถอะค่ะป้า นี่คุณ ทำร้ายคนไม่มีทางสู้เนี่ยมีโทษถึงขั้นจำคุกได้เลยนะคะ
แล้วนี่คุณเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วยฮะ
ฉันเป็นทนายทีนี้เรามีสิทธิ์ยุ่งได้หรือยัง
ทนายแล้วไงวะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่หนู พ่อหนุ่มเขาเอาขวดให้ป้าก็ดีแล้ว ป้าเอาขวดไปขายได้ แต่ว่า หลังป้าไม่ค่อยดี แม่หนูช่วยเก็บขวดให้ป้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
นี่ค่ะป้า
ขอบใจมากนะจ๊ะแม่หนู แม่หนูนี่ช่างเป็นคนดีจริงๆเลย ต้องมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตแน่เลย <laughs>
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้า เดี๋ยวก่อนค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะแม่หนู
คุณป้าเอาเก็บไว้ใช้นะคะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ ป้าไปก่อนนะ
เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ย คนอะไร จิตใจโหดร้ายมาก
ปล่อยป้า ผมให้ป้าไปหรือยัง ปล่อย ปล่อยมือป้า
ปอย ช่วยด้วยค่ะ
ปล่อยป้า ผมให้ป้าไปหรือยังเนี่ย ปล่อย ปล่อยมือป้า
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนจะแย่งกระเป๋าฉัน
ปล่อย
อ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขโมยของและทำร้ายผู้อื่นกลางวันแสกๆ คุณนี่มันเลวได้ใจจริงๆ เตรียมตัวติดคุกหัวโตได้เลย
พ่อหนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวที่กินเหลือป้าขอกินต่อได้ไหม
นี่ค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ฮะ นี่ของคุณใช่ไหม
เอ๊ะ โทรศัพท์ฉันหายไปไหนนะ
ไม่ต้องหาแล้วครับ อยู่นี่ครับ ทีหลังก็ระวังหน่อยนะครับ
นี่ เราเข้าใจเขาผิดแล้วเนี่ย น่าอายจังเลยอะ ตามไปขอโทษเขาหน่อยดีกว่า บ้านเขาทำไมเปลี่ยวจัง นี่เขาขายผักเหรอ
ผมบอกว่าขายเป็นกิโล นี่ลุงจะขอซื้อผมหนึ่งหัว นี่ลุง ลุงจะให้ผมขายยังไงเนี่ย ลุง ลุงกำลังล้อผมเล่นอยู่ใช่ไหม ไปไกลเลยนะลุง ไปเลยนะ ผมไม่มีเวลามาล้อเล่นกับลุงหรอก นี่ลุงยังไม่ไปอีกเหรอ อย่าให้ผมต้องลงไม้ลงมือกับลุงนะ ไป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 
คิดว่าจะเป็นคนดี ที่ไหนได้พอไม่มีคนธาตุแท้ก็เปิดเผย น่าเกลียดที่สุด
ตอนนี้ ลูกลุงก็ป่วยหนัก รักษาก็ไม่หายแล้ว นี่ เป็นผักที่เขาชอบกินที่สุดเลย ลุงอยากทำให้เขากินอีกสักครั้ง ขอโทษนะ ที่ลุงรบกวน
เดี๋ยวก่อน คิดจะไปก็ไปเลยเหรอ ลุงเป็นพ่อยังไงเนี่ย ลูกชอบกิน จะซื้อแค่หัวเดียว
พ่อหนุ่ม ลุงไม่ได้เอาเยอะขนาดนั้นนะ ลุงจะเอาแค่หัวเดียว นี่พ่อหนุ่มจะยัดเยียดขายให้ลุงไม่ได้นะ อีกอย่าง ตังลุงก็ไม่เยอะขนาดนั้น
อาลุง วันนี้ผมจะยัดขายให้ลุงนี่แหละสิบบาท
ฮะสิบบาท อย่างนี้พ่อหนุ่มก็ขาดทุนสิ ลุงจะเอาแค่หัวเดียว
ไม่เป็นไรครับลุง อีกไม่กี่วันผมก็จะไม่ขายละ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม ขอบใจจริงๆเลย
คนอะไร ปากร้ายแต่ใจดี ฉันขอซื้อผักนี่ทั้งหมดเลยค่ะ
อ้าว คุณเองเหรอ เออ ผมไม่มีตังค์ทอนหรอกครับ
รับไว้เถอะค่ะ เมื่อกี้คุณยังขายผักถูกๆให้ลุงเขาเลย ความดีของคุณอะฉันซื้อเอง ฉันได้ยินว่าคุณจะไม่ขายผักนี้แล้วเหรอคะ คุณสนใจไปทำงานที่บริษัทพ่อฉันไหมคะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณเอาผักทั้งหมดเนี่ยไปใส่หลังรถให้ฉันหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ